เหลือง
สวยพี่
เฮ้ยเมื่อกี้สีดำเบอร์อะไรนะเมื่อกี้เขาบอก6นะ6 2เบอร์
ใบเหลือง เบอร์ น้ำค้าง ใบเหลือง เบอร์6 เบอร์6
เฮ้ยให้เสียงดิบอกดิชี้ตัวเลย มาเดิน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 มากลางคนนึง
ฟาร์มควายไทยโอ้โห
แค่บอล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 ไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะ ไม่ฟาวนะ
โอ้โห ตามคาน บล็อกหลบไปได้โอ้โหผ่าน ฟรีคิกของน้ำค้างอาภรณ์ฮะโดยผู้เล่นหมายเลข8ยังไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ มีชื่อเจ้าเฟส เจ้าแมนประตู เจ้าเอสเจ้าจิวลิงเจ้ายิก8
กำแพงไม่แตกแล้ว
ระยะเล่นฟรีคิกข้ามคาน บอลออกแล้วใครจะไปหาเจอ
ข้างหลังมีนะ ไปตามไปตามไป
15ฟาร์มควายไทย 15ลูก สรพงษ์
เอาไอ้เกียร์เอาไอ้เกียร์เข้าไปช่วยดิ
โอ้ พาบอลออกขวามา ฟาร์มควายไทย อนุรักษ์หนองหลวง ปัดย้อนกลับประตูออกแถวสอง ไม่ทันประตูถึงก่อนนะ จบจากนี้ก็จะเป็น ลีเจนแอร์
มาตรงกลางหน่อยน้อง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 
กระตุ้นตัวเองหน่อยกระตุ้นตัวเองหน่อย เอาหน่อย หัวโตระวังหลังตัวหัวโตมีตัวหน้าหัวโต หลังคุณเฮ้ย เดิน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 
เนี่ยหนุ่มเนี่ยน้องหนุ่มเนี่ย ไปเล่นไปเล่น
ให้ทางฝั่งทีม น้ำค้างอาภรณ์ได้ เล่นเข้าไปครับ17โอ้โห โต้กลับมา สกอร์ยังเท่ากันอยู่ครับ2-2
ยิงน้อยยิงได้ยิง
จังหวะบวกกันนี่ต้องระวังระวังนะเพราะว่า บางจังหวะสนามมันลื่น บางทีสนามจังหวะมันมีน้ำลื่นเดี๋ยวจะ เบรกกันไม่อยู่แล้วจะเจ็บกัน17ของน้ำค้าง
โอ้แล้วปล่อยดาว
จัดออกไปได้ครับน้ำค้างอาภรณ์ ติดบล็อกครับตรงนี้ เฮ้ยอันนี้มันทีมศรีสวัสดิ์หรือว่าทีมน้ำค้างวะเนี่ย ศรีสวัสดิ์ผมพูดน้ำค้างตลอดเลย งงตายเลยผม คนแก่มองไม่เห็น ศรีสวัสดิ์
สั่งด้วย ติดเขาหน่อยติดเขาหน่อย
น้องน้อยออยน้อยออยชื่ออะไรนะครูเนี่ย สมชาย ใช่ เอาคัตเตอร์ผมไปที่ไปตัดตะข่ายแล้วเอาไว้ตรงไหนของ
ปล่อย
โอ้โห เอาบอลลงมาได้นะ
ช่วยกันเล่น ช่วยกันเล่น ได้สาม ช่วยหน่อยช่วยหน่อย หัวโตหัวโตลงไปกัน อ่านก่อนด้วย
ยังไม่นอนลิเจนแอร์รอลุ้นนะ
โอ้ยปล่อยได้เนี่ย
เสมอที่2-2โอ้ยทิ้งไกล ชนเขา สายตากันยังโอ้โห ยิงไปท่ามกลางความมืดมิดนะประตูยังปัดได้ ประตูของฟาร์มควายไทยศรีสวัสดิ์สีดำ
เน่าแน่เลย รองเท้าเปียก
สทเจนยังไม่กลับบ้านเลยลูกเมียเขาไม่ถามถึงแย่เลย ว่าใครเอาแฟนฉันไปไว้ที่ไหน
เออบุกไปเลยเบอร์ 9นะไหวอ่ะไอ้น้องเสื้อดำตัดเข้าไปช่วยหน่อยน้อง บีบเบอร์ 9ไว้
ประธานชมรมคนรักกีฬาสทเจ
ลงไปช่วยกันหน่อย
ส พลถาวร ยิงไกลโอ้โห ยัง2 เท่าเท่าเดิมครับสกอร์
เก็บแต้มอ่ะเก็บแต้มมันแต้มมันเท่ากันนะ มีโทษเนี่ย
มันต้องหาเป็นที่หนึ่งที่สองใช่ไหม
โทษเลยหนึ่งสอง เข้ารอบทั้งคู่ใช่
คราวนี้ต้องการรู้ผลที่หนึ่งที่สองใช่ไหม
ยิงโทษ ประกาศเลย
ถ้าเสมอกันยิงจุดโทษนะครับถ้าเสมอเพราะว่า ต้องให้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่สอง ไม่งั้นจะประกบคู่ในรอบ8ทีมไม่ได้ เราลดชนะบายตลอดเสียดายแย่แต่งตัวมาแล้ว มันต้องเอากันซะหน่อย ตั้งแต่เช้า ได้บายทั้งสองทีมเลย โอ้โห แผลออกมาได้ครับฟาร์มควายไทย ถ้าเป็นกลางวันสองทีมเล่นกันมันมาก โอ้โห สรพงษ์ขันธสิกรรม โอ้โหเขียนทิ้งใครเก็บบอลบ้าง ตรงฝั่งโน้นไม่มีใคร โอ้นักบอลไปเก็บขอบคุณมากนะ
บอลกลางนี่มันเหลือกี่ลูกเนี่ย
บอลกลางอยู่ไหนบ้าง
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อยประตู
จะมา กันหรือไม่มาลุ้นกันอีกเรื่องนึง ศรีสวัสดิ์กับฟาร์มควายไทย อนุราชหนองหลวงเปิดเต็มบล็อก ผู้สินสามารถ
ใช่ ใช่ คัตเตอร์
ผมเก็บใส่กระเป๋าแล้วครับ ดูบอลนะเจ๊ดูบอลนะ
2 เท่าครับถ้าเสมอยิงจุดโทษ ฟาร์มควายไทยยิงไกลมาโอ้โหซ้ำดาบสองเตะบล็อกกระชอกข้ามค้าง
ไป เร็วเร็วเร็วเขาเล่นแล้ว
เจหรือไงเนี่ย ฮะใช่เจป่ะ
ตัวนะน้อง
ไอเจเป็นผู้รักษาประตูป่ะ
ชัยธนทรจริงสันเทีย วิทยาศาสตร์การกีฬาหมดเวลาสนามกีฬาการยิงจุดโทษ เสมอกันที่2-2
นักกีฬาอย่าออกครับนักกีฬา
อยู่อย่าออกนอกสนามเอาน้ำไปกินในสนามได้ เอาน้ำไปกินในสนามได้
เข้าได้เฉพาะผู้จัดการทีมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โค้ชผู้จัดการทีม กองเชียร์เข้าไม่ได้ เอาน้ำไปกินในสนามได้
เอาน้ำไปกินเอานักกีฬาดื่มน้ำ
ด้วยอ่ะ